สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เจอร์เก้นคล็อปประกาศรับงานใหม่แล้ว เกือบ 5 เดือนนะครับหลังจากอำลาลิเวอร์พูลเยอร์เก้นคล็อปก็ได้รับงานใหม่โดยเป็นหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลของกลุ่มบริษัทเรดบูลเจอร์เก้นคล็อปในวัย 54 ปีเซ็นสัญญาระยะยาวและจะเริ่มต้นงานในวันที่ 1 มกราคมปี 2025 โดยเจอร์เก้นคล็อปจะรับผิดชอบดูแลกลยุทธ์ของเครือข่ายสโมสรฟุตบอลนานาชาติของเรดบูล ซึ่งรวมถึงสโมสรอาร์บีไลป์ซิก เรดบูลซัลซ์บวร์ก นิวยอร์กเรดบูลและเรดบูลบารังกันติโน เจอร์เก้นคล็อปจะกำหนดวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์สนับสนุนผู้อำนวยการกีฬาของแต่ละสโมสร ในการพัฒนาวิธีการแบบเรดบูลรวมถึงสนับสนุนการสรรหาแมวมองทั่วโลกและมีส่วนร่วมในการฝึกอบรมและพัฒนาโค้ชงานนี้ถือได้ว่าไม่เลวเลยทีเดียวจะมีการแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการในกลางเดือนมกราคม แต่ที่น่าสนใจก็คือ Sky Sport เยอรมนีรายงานมาว่าเจอร์เก้นคล็อปมีเงื่อนไขยกเลิกสัญญานะครับสำหรับการไปรับคุมทีมชาติเยอรมนีในอนาคต โดยปัจจุบันนะครับยูเลียนนาเกลสมันคุมทีมชาติเยอรมนีอยู่แต่เจอร์เก้นคล็อปก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับตำแหน่งนี้อย่างต่อเนื่องและอาจจะเข้ามารับตำแหน่งต่อจากนาเกลสมันหลังจากจบศึกฟุตบอลโลกปี 2026 เจอร์เก้นคล็อปกล่าวถึงงานใหม่นี้ว่าหลังจากที่ทำงานโค้ชข้างสนามมาเกือบ 25 ปีผมตื่นเต้นมากที่จะได้มีส่วนร่วมในโปรเจกต์แบบนี้ บทบาทอาจเปลี่ยนไปแต่ความหลงใหลในฟุตบอลและผู้คนที่ทำให้เกมนี้เป็นอย่างที่เป็นอยู่ไม่ได้เปลี่ยนผมต้องการพัฒนาปรับปรุงและสนับสนุนนักฟุตบอลที่มีพรสวรรค์มากมายของเรา เราสามารถทำสิ่งนี้ได้หลายวิธีตั้งแต่การใช้ความรู้และประสบการณ์ระดับสูงของ Red Bull ไปจนถึงการเรียนรู้จากกีฬาประเภทอื่นและอุตสาหกรรมอื่นๆเราจะร่วมกันค้นหาสิ่งที่เป็นไปได้ ผมมองว่าบทบาทหลักของผมคือการเป็นพี่เลี้ยงให้กับโค้ชและผู้บริหารของสโมสร Red Bull แต่ท้ายที่สุดแล้วผมก็เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีวัฒนธรรมและมองไปข้างหน้าอย่างที่ผมบอกผมตื่นเต้นกับเรื่องนี้มาก จาเรลคอนซาต่อสัญญาระยะยาวกับลิเวอร์พูลแฟนบอลเรียกร้องซาร่าฟันไดเทนต่อคิวเซ็นสัญญาใหม่ เหล่าสาวก The Kop นะครับกำลังฮือฮากับข่าวดี เมื่อจาเรลคอนซากองหลังดาวรุ่งในวัย 21 ปีตัดสินใจฝากอนาคตไว้ในถิ่นแอนฟิลด์ด้วยการจรดประกาศสัญญาระยะยาวกับลิเวอร์พูล การต่อสัญญาฉบับใหม่นี้แสดงเห็นถึงความเชื่อมั่นที่ลิเวอร์พูลมีต่อคอนซาแม้ว่าเจ้าตัวนะครับจะยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากนักในฤดูกาลนี้ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อต โดยคาดการณ์กันว่าอิบราฮิมาโกนาเต้ปราการหลังคู่หูจะเป็นรายต่อไปที่จะได้รับสัญญาฉบับใหม่เช่นกันนะครับ ฤดูกาลนี้โกนาเต้ได้กลับมาคืนฟอร์มเก่งอีกครั้งโดยได้จับคู่กับเวอร์จิล ฟานไดค์เป็นปราการหลังตัวกลางที่แข็งแกร่งทำให้แนวรับของหงแดงกลับมาเหนียวแน่นอีกครั้ง อย่างไรก็ตามแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากต่างก็มาเรียกร้องให้สโมสรเร่งดำเนินการต่อสัญญาฉบับใหม่กับผู้เล่นสำคัญรายอื่นๆที่กำลังจะหมดสัญญาในเร็วๆนี้โดยเฉพาะโมฮัมเหม็ดซาลาห์เวอร์จิล ฟานไดค์และเทนต์ อเล็กซานเดอร์โน เสียงจากแฟนบอลในโลกโซเชียลมีเดียต่างก็เห็นพ้องต้องกันว่าควรที่จะมัดใจ3แข้งดังกล่าวให้อยู่กับทีมต่อไป ก็ให้ซาลาห์เวอร์จิลและเทนต์ได้รับการประกาศต่อสัญญาก่อนสิ้นเดือนพฤศจิกายน ช่วยบุ๊กมาร์คข้อความนี้ด้วยแฟนบอลรายหนึ่งโพสต์ข้อความลงบน X หรือว่า Twitter ว้าวเยี่ยมมากตอนนี้ให้เทนต์ซาลาห์และเวอร์จิลเซ็นสัญญาฉบับใหม่ อีกหนึ่งความคิดเห็นจากแฟนบอล นอกจากนี้แล้วยังมีแฟนบอลบางส่วนที่เรียกร้องให้ต่อสัญญากับโกนาเต้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยบอกว่า ต่อสัญญาให้กับเทรนต์5 ปีเวอร์จิล ฟานไดค์2 หรือ 3 ปีต่อให้โม2 ปีและอีบู5 ปี และอีกคอมเมนต์หนึ่งซึ่งเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลกล่าวว่า ทำได้ดีมากนะสำหรับบอร์ดบริหารของเรา1 ใน 5 นั้นเสร็จสิ้นไปแล้วต่อไปคืออีบูเทนต์ซาร่าและเวอร์จิล แม้ว่าคอนซาจะยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากนักในฤดูกาลนี้แต่การต่อสัญญาฉบับใหม่นี้แสดงให้เห็นว่าลิเวอร์พูลมองเห็นศักยภาพในตัวของคอนซาและเชื่อได้ว่าเขาจะเป็นกำลังสำคัญของทีมในอนาคต อย่างไรก็ตามแฟนๆหงแดงยังคงต้องตารอคอยข่าวดีเกี่ยวกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ของซาร่า ฟานไดค์ เทนต์ อเล็กซานเดอร์โนและโกนาเต้เพื่อสร้างความมั่นใจว่าทีมรักของพวกเขานั้นจะยังคงแข็งแกร่งต่อไปในอนาคตนะครับ PSG จ้องคว้าซาร่าเสริมทัพพร้อมทุ่มค่าเหนื่อยไม่อั้นนะครับหวังปิดดีลให้ได้ในเดือนมกราคมนี้ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะฮะทีมดังแห่งลีกเอิงฝรั่งเศสกำลังให้ความสนใจในตัวของโมซาร่าปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลอย่างจริงจังและเตรียมยื่นข้อเสนอคว้าตัวในทันทีที่ตลาดการซื้อขายนักเตะรอบใหม่เปิดในเดือนมกราคมนี้ สัญญาของซาร่ากับลิเวอร์พูลจะหมดลงในช่วงสัปดาห์หน้าทำให้เจ้าตัวสามารถเจรจาย้ายทีมล่วงหน้ากับสโมสรนอกอังกฤษได้ตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปซึ่ง PSG ก็พร้อมที่จะฉวยโอกาสนี้ดึงตัวซาร่าไปร่วมทีม มีรายงานข่าวระบุว่า PSG พร้อมทุ่มค่าเหนื่อยก้อนโตให้กับซาร่ารวมถึงสัญญาระยะยาวเพื่อโน้มน้าวใจให้ซาร่าย้ายมาค้าแข้งในถิ่นปาร์คเดอแฟรงซ์ การย้ายทีมครั้งนี้นะจะเป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับ PSG หลังจากที่พวกเขาต้องเสียผู้เล่นตัวหลักอย่างลีโอเนลเมสซี่เนย์ม่าร์และคีเลียน เอ็มบัปเป้ไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ รายงานนี้มาจากทางด้านของ Get France Football News นะฮะ ด่วนผอ.ริชาร์ดฮิลฟันเฟืองสำคัญหงดูดเซเมโย ริชาร์ดฮิลนะฮะผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรลิเวอร์พูล โดยเป็นบุคคลสำคัญนะครับในการดูดตัวปีกอองตวนเซเมโยจากบอร์นมัธเพราะเคยเป็นผู้บริหารที่ไวทาลิตี้สเตเดียมมาก่อน รายงานจากทีมทองนะครับว่าผู้เล่นในวัย 24 ปี ที่อยู่กับเดอะชอรี่เข้าสู่ฤดูกาลที่ 3 บทบาทคือเสาหลักของเฮดโค้ชอันโดนี อิลาโอลาในซีซั่นนี้ยิงไปแล้ว 3 ลูก 1 แอสซิสต์จากทุกรายการลงเล่น 8 เกม นับเป็นการหาทางหนีทีทางไล่กรณีที่ทีมหงแดงนะครับไม่สามารถต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้ที่กำลังเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายอย่างไรก็ตามคงไม่ง่ายในการคว้าตัวแข้งสัญชาติกาหน้าเมื่อมีคู่แข่งแย่งเซ็นสัญญาทั้งนิวคาสเซิลและสเปอร์ ส่วนข้อได้เปรียบสำคัญของลิเวอร์พูลก็คือการมีริชาร์ดฮิลที่ทำหน้าที่เป็นผอ.กีฬาของหงแดงลิเวอร์พูลอยู่แล้วซึ่งเขาคืออดีตผอ.เทคนิคของเดอะชอรี่บอร์นมัธ ระหว่างกรกฎาคมปี 2014 จนถึงพฤษภาคมที่ผ่านมาด้วย เขาทั้งเป็นคีย์แมนดูดเซเมโยมาจากบริสตอลซิตี้มาร่วมทีมบอร์นมัธเมื่อมกราคมปี 2023 ด้วยนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 9 ตุลาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ